สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเปรมกมลแทนสมบัติเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องหลักค่าประจำหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ วันนี้ จุดประสงค์การเรียนรู้ ครั้งนี้ก็มี 2 ข้อเหมือนเดิมนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนบอกหลักและค่าประจำหลักได้ ข้อที่ 2 นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าจำนวนนับที่มากกว่าหลักแสนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่จำนวนนับที่มี 7 หลัก 8 หลัก 9 หลัก ใช่ไหมคะนักเรียนพอจะจำได้เนาะ วันนี้นะคะ นักเรียนก็จะมาเรียนรู้ว่าจำนวนที่มี 6 หลัก 7 หลัก 8 หลัก แล้วก็ 9 หลักเนี่ย แต่ละหลักเขามีชื่อเรียกว่าอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางนี้กันเลยค่ะ ในตารางนี้นะคะ เป็นจำนวนที่มีกี่หลักนักเรียนลองนับดูก่อนนะคะ เป็นจำนวนที่มี 1 2 3 4 5 6 7จำนวนล้านนะคะ มีทั้งหมด 7 หลักด้วยกันนะคะ หลักที่อยู่ข้างหลังสุดเราก็จะเริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ ที่นักเรียนเคยเรียนมา หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน แล้วก็หลักล้านนะคะ ทีนี้ด้านซ้ายมือของนักเรียนคุณครูจะเขียนคำว่าค่าประจำหลักนะคะ ค่าประจำหลักก็คือเป็นค่าประจำของแต่ละหลัก โดยที่เรายังไม่ได้ใส่ตัวเลขอะไรลงไปเลยนะคะ อย่างเช่น หลักหน่วยค่าประจำหลักก็คือ 1 ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายนะคะ ก็เปรียบหลักหน่วยเนี่ย เปรียบเสมือนเหรียญ1บาทนะคะ เหรียญ1บาท1เหรียญเขาก็จะมีค่าของเขาก็คือเท่ากับ1บาท นะคะ หลักสิบค่าประจำหลักของเขาก็คือ 10 นะคะ ก็เปรียบเทียบได้กับเหรียญ10 1เหรียญเขาก็จะมีค่าก็คือเท่ากับ 10 บาทนะคะ หลักร้อยค่าประจำหลักก็คือ 100 นะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือ เปรียบเทียบกับธนบัตรใบละ 100 บาท 1 ใบ นะคะ ค่าประจำหลักของหลักพันก็คือ 1,000 ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายก็คือเท่ากับธนบัตรใบละ 1,000 บาท 1 ใบนะคะ หลักหมื่นค่าประจำหลักก็จะเท่ากับ 10,000 หลักแสนค่าประจำหลักก็คือ 100,000 นะคะ หลักล้านค่าประจำหลักก็คือ 1 ล้าน หลักล้านนะคะเป็นตัวเลขที่มีทั้งหมด 7 หลัก แต่หลักล้านนะคะจะมีเลข0อยู่ทั้งหมด6ตัวนักเรียนจำให้ดีนะคะ จำนวนล้านจะมี0อยู่ทั้งหมด6ตัว ส่วนหลัก10ล้าน ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแล้วก็ล้านล้านเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ในสไลด์นี้นะคะนักเรียนก็จะมาเรียน เริ่มไปตั้งแต่หลักล้านนะคะเดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนปากกาก่อน เราก็จะเริ่มจากหลักล้านนะคะหลักล้านค่าประจำหลักก็จะมีค่า1ล้าน นะคะถัดไปก็คือหลัก10ล้านค่าประจำหลักของหลัก10ล้านก็คือ10ล้านนะคะ หลักร้อยล้านมีค่าประจำหลักก็คือ100ล้าน หลักพันล้านค่าประจำหลักก็คือ 1,000 ล้านนะคะ หลักหมื่นล้าน นะคะค่าประจำหลักก็คือ 10,000 ล้าน ถัดไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นหลักแสนล้านนะคะค่าประจำหลักก็คือ100,000 ล้านและหลักสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะเราสามารถเขียนเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือหลักล้านล้านนะคะ ค่าประจำหลักของเขาก็คือ1ล้านล้านนะคะทีนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการเขียนนะคะหลัก10ล้านหลักร้อยล้านหลักพันล้านหลักหมื่นล้านหลักแสนล้านและหลักล้านล้านนะคะ โดย เราจะจำตัวเลข0 6ตัวนี้นะคะ ให้เป็นตัวแทนของจำนวนล้านนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ทุกตัวเนี่ยจะมีคำว่าล้านลงท้ายใช่ไหมคะคำว่าล้านเนี่ยก็คือให้แทนด้วยเลข0 6ตัวนะคะ ไปดูหลัก10ล้าน หลัก10ล้านเวลาคุณครูเขียนนะคะคุณครูจะเขียนเลข10ไว้ด้านหน้า ตืดคุณครูได้เลข10เสร็จแล้วใช่ไหมคะมีคำว่าล้าน คำว่าล้านคุณครูก็จะใส่0ไป6ตัวนะคะพอใส่0ไปครบ6ตัวแล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูจะใส่เครื่องหมายจุลภาคหรือที่นักเรียนเรียกว่าคอมมานะคะคอมมาเนี่ยจะอยู่ขั้นตัวเลข3ตัวใช่ไหมคะเวลาใส่นักเรียนนับจากข้างหลังสุด1 2 3แล้วก็ใส่จุลภาค เสร็จแล้วนับต่อนะคะ1 2 3แล้วก็ใส่จุลภาคนะคะ ด้านหน้าถ้ายังไม่ครบ3ก็อย่าเพิ่งใส่นะคะ ต่อไปหลักร้อยล้านเวลาคุณครูเติมเขียนเลข100ไว้ก่อน ได้เลข100เสร็จปุ๊บ คำว่าล้านใส่0ไปทั้งหมด6ตัวนักเรียนก็เติม0ไป6ตัว จากนั้นนักเรียนค่อยใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ จำนวนร้อยล้านก็ใส่จุลภาค2อัน2ที่นะคะต่อไปหลักพันล้านเวลาเขียนนักเรียนเขียนตัวเลข 1,000 มาก่อนนะคะ ใส่ตัวเลข 1,000 จากนั้นคำว่าล้านก็คือใส่0ต่อข้างหลังไป6ตัวนะคะแทนด้วยคำว่าล้าน ก็จะทำให้การเขียนจำนวนที่มีเยอะๆเนี่ยง่ายขึ้นนะคะจำนวน หมื่นล้านเหมือนกันจำนวนหมื่นล้านนักเรียนก็เขียนตัวเลข 10,000 ขึ้นมาก่อน พอได้เลข 10,000 เสร็จแล้ว คำว่าล้านนักเรียนก็เติม0ไป6ตัวนะคะหลักแสนล้านเหมือนกันนักเรียนก็เขียน 100,000 ขึ้นมาก่อน นะคะ เติม 100,000 เสร็จปุ๊บเราก็ใส่0อีก6ตัวต่อด้านหลังนะคะก็จะได้จำนวน100,000 ล้านนะคะต่อไป1ล้านล้านนักเรียนใส่1ล้านมาก่อนเลย เมื่อได้จำนวน1ล้านเสร็จแล้ว ล้านตัวที่2ก็แทนด้วยเลข0 6ตัวนะคะนักเรียนก็จะได้จำนวน1ล้านล้านขึ้นมานะคะ พอจะเข้าใจนะคะ ต่อไป การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องค่าประจำหลักในสไลด์เมื่อกี้ไปแล้วนะคะเราก็จะนำมาต่อยอดก็คือนำมาเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ จำนวนที่คุณครูยกมาดูเป็นตัวอย่างนะคะทบทวน การอ่านจำนวนที่มีค่ามากกว่า 100,000 นะคะเรามาดูจำนวนนี้นะคะว่าจำนวนนี้อ่านว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีหลักอะไรบ้าง มีหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน แล้วก็10ล้านนะคะเวลาอ่าน หลัก10ล้านกับหลักล้านให้นักเรียนอ่านรวบ ด้วยกันก่อนนะคะ เราจะอ่านว่า57 ล้าน 9 แสน 9,176 นะคะ ทบทวนการอ่าน จากนั้นเราจะนำตัวเลขแต่ละหลัก มาลงตามในตารางนี้นะคะหลักหน่วยก็ลงเลข6หลัก10ใส่เลข7หลักร้อยใส่เลข1หลักพันใส่เลข9หลักหมื่นใส่เลข0นะคะ หลักแสนใส่เลข9หลักล้านใส่เลข7และหลัก10ล้านใส่เลข5นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า เลข 6 ในหลักหน่วยนะคะ เลข 6 ก็จะมีค่าเป็น 6 นะคะ เลข 7 อยู่หลัก 10 ก็จะมีค่า 70ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจคำว่าหลักหน่วยที่นักเรียนใส่เลข 6 ก็หมายความว่ามีเหรียญ1 บาทอยู่ทั้งหมด 6 เหรียญก็จะมีค่า 6 บาทใช่ไหมคะ หลัก 10 แทนด้วยเลข 7 แสดงว่ามีเหรียญ10 อยู่ทั้งหมด 7 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอา 7 คูณ 10 ก็จะได้ 70 บาทใช่ไหมคะ ต่อไปหลักร้อยเติมเลข 1 ก็แสดงว่ามีธนบัตรใบละ 100 บาทอยู่ 1 ใบ เพราะฉะนั้นเลข 1 นี้ก็จะมีค่า 100 นะคะ ต่อไปหลักพัน หลักพันเราเติมเลข 9 ก็เปรียบเสมือนว่ามี ธนบัตรใบละ 1,000 บาทอยู่ 9 ใบ เพราะฉะนั้นเลข 9 นี้ก็เลยแทน มีค่าเท่ากับ 9,000 นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 0 เลข 0 จะมีความพิเศษ ไม่ว่า 0 จะอยู่ที่หลักไหนก็ตาม 0 ก็จะมีค่าเป็น 0 นะคะ ถ้ามีค่าเป็น 0 นักเรียนใส่ 0 มาแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใส่มา 5 ตัวนะคะ นักเรียนจะใส่มา 5 ตัว 10 ตัวก็ช่าง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็มีค่าเท่ากับ 0 ตัวเดียวนะคะ ต่อไปหลักแสนแทนด้วยเลข 9 ก็มีค่าเท่ากับ 900,000 เลข 7 หลักล้านนะคะ เลข 7 อยู่หลักล้าน 7 ก็มีค่า 7 ล้าน เลข 5 อยู่หลัก 10 ล้าน 5 ก็มีค่าเท่ากับ 50 ล้านนะคะ สไลด์ถัดไป นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนนี้นะคะคุณครูมาเขียนแยกให้เลข 5 นะคะ อยู่ในหลัก 10 ล้าน มีค่าเท่ากับ 50 ล้าน ยกตารางเมื่อกี้นะคะ คุณครูเอามาเขียน เป็นตัวหนังสือให้นักเรียนดูนะคะ เลข 7 อยู่ในหลักล้าน มีค่า 7 ล้าน เลข 9 อยู่ในหลักแสน มีค่า 9 แสน เลข 0 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเป็น 0 นะคะ เลข 9 อยู่ในหลักพัน มีค่า 9,000 เลข 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 100 นะคะ เลข 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 70 และเลข 6 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 6 ต่อไปเราจะนำจำนวนเหล่านี้มาเขียนอยู่ในรูปกระจาย การเขียนในรูปกระจายนะคะ ก็คือการเขียนอยู่ในรูปการบวก คือนักเรียนกระจายค่าของแต่ละหลัก เลข 5 อยู่ในหลัก 10 ล้าน นักเรียนก็นำเลข 5 ที่มีค่า 50 ล้านออกมากระจายนะคะ กระจายเสร็จแล้ว ผลรวมสุดท้ายจะต้องรวมกันแล้วได้ 57,909,176 เหมือนเดิมนะคะ ค่าจะไม่เปลี่ยนเลย จำนวนแรกเลข 5 เลข 5 มีค่า 50 ล้าน คุณครูก็เขียน 50 ล้านนะคะ จากนั้นใส่เครื่องหมายบวก บวกเลขถัดไปคือเลข 7 เลข 7 อยู่หลักล้านมีค่า 7 ล้าน นักเรียนก็ใส่ 7 ล้านนะคะ ใส่เครื่องหมายบวก ถัดไปเป็นเลข 9 เลข 9 อยู่หลักแสนก็มีค่า 9 แสน นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูไม่ได้บวก 0 นะคะ เพราะว่าบวก 0 แล้วก็มีค่าเท่าเดิม ใช่ไหมคะคุณครูไม่บวก คุณครูข้ามไปที่เลข 9 ในหลักพัน ใส่เครื่องหมายบวกก่อนนะคะ เลข 9 ในหลักพันก็มีค่า 9,000 ใส่เครื่องหมายบวกนะคะ เลข 1 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า 100 บวกด้วยเลข 7 อยู่หลัก 10 มีค่า 70 นักเรียนก็ใส่ 70 และอันสุดท้ายบวกด้วย 6 นะคะ 6 อยู่หลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 6 ผลบวกของ 50 ล้าน บวก 7 ล้าน บวก 9 แสน บวก 9,000 บวก 100 บวก 70 บวก 6 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ จำนวนที่เขาให้เรากระจายนะคะ ต่อไป อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ การอ่านจำนวนนี้นะคะ เราก็มาดูว่าเขาอยู่ในหลักอะไรกันบ้าง เลข 6 อยู่ในหลักหน่วย นะคะ เลข 2 อยู่ในหลัก 10 เลข 9 อยู่ในหลักร้อย เลข 8 อยู่ในหลักพัน เลข 0 อยู่หลักหมื่น เลข 2 อยู่หลักแสน เลข 8 อยู่หลักล้าน เลข 0 อยู่หลัก 10 ล้าน และเลข 1 อยู่หลักร้อยล้านเวลาอ่านนักเรียนอ่านรวบนะคะ อ่าน 3 ตัวหน้าก่อนอ่านว่า 108,208,926 นะคะ เลข 6 อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 เลข 2 อยู่หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 20 นะคะ เลข 9 อยู่หลักร้อยมีค่า 900 เลข 8 อยู่หลักพันมีค่า 8,000 เลข 0 อยู่หลักหมื่นก็มีค่าเป็น 0 0 ตัวเดียวนะคะ เลข 2 อยู่หลักแสนมีค่า 200,000 เลข 8 อยู่หลักล้านมีค่า 8 ล้านนะคะ เลข 0 อยู่หลัก 10 ล้านมีค่าเป็น 0 เลข 1 อยู่หลักร้อยล้านมีค่า 100 ล้านนะคะ จากนั้นนำจำนวนด้านล่างนะคะของตารางมาเขียนในรูปกระจายก็คือมาเขียนในรูปการบวก เราก็จะได้1ล้าน100ล้าน บวก 8 ล้านนะคะ บวก 200,000 บวก 8,000 บวก 900 บวก 20 แล้วก็บวก 6 นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากฝึกคิดพิชิตคณิตศาสตร์มาให้นักเรียนได้ลองทำเหมือนเดิมนะคะ โดยข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนจำนวนนับเหล่านี้ในรูปกระจายก็คือเขียนอยู่ในรูปการบวกนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนทำลงในกระดาษนะคะ ถ้านักเรียนมีกระดาษ A4 นักเรียนก็เขียนใส่ A4 แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี ใครมีสมุดเก่าที่นักเรียนเหลืออยู่นะคะ นักเรียนก็สามารถ ทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนอยู่ในรูปจำนวนนับ ข้อนี้คุณครูจะเขียนอยู่ในรูปการกระจายมาให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนรวบให้เขาอยู่เป็นจำนวนนับนะคะ จะได้ตามโจทย์ เหมือนแบบฝึกหัดข้อแรกนะคะ นักเรียนก็จะเขียนเป็นจำนวนนับมาให้คุณครูนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ คุณครูรอตรวจงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ